ครับพบกับรายการ TDC Gamer TV นะฮะ เดี๋ยว <laughs> มันเอา วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Hunger Game นะฮะ โอเค ไป อันนี้ผมเพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะฮะ โอ้โห ใครตามมาโอ้ มีคนหนึ่ง คนหนึ่งนะฮะผม เรายังไม่ลุยนะ เรายังไม่ลุยกับคนอื่น เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง โอเคฮะ อันนี้ผมเพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกนะ ยังไม่เก่งอะไรมากหรอก อย่าหาว่าผมกากกันละกัน อ่ะตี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  ค้าง โอเค ค้างเหรอวะ มันค้างเหรอ หรือว่าผมค้างวะ งง เฮ้ย เดี๋ยวของมันดีมากเลยนะ เฮ้ย เก็บไปดิวะเอ้ย ชิบหายแล้ว ช่างมันเถอะ ไปเลย อ๋อ มันเก็บไม่ได้ปะวะ ใช่ปะ โอเค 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 ต่อ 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 อะไรไปไหน ใครรู้ที่ก็บอกผมด้วยก็แล้วกัน ไปก่อน จะตายแล้ว หนี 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 หนีก่อน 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไก่ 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 เฮ้ย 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 มันตามมาแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว อึ๊บ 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 ไปสักไกลเลย โอ้ย เดี๋ยวไก่ จะตามพี่มาทางเดียว มาสองตัวเลยเหรอวะ ผมไม่เคยเทพ ไม่เคยเทพนะ เฮ้ย ผมมาเล่นครั้งแรก อย่าพึ่ง ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่ง อย่าพึ่ง ตาม เฮ้ย ไอ้6 นาทีจะถึงการเดธแมทเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว กูติดอะไรวะเนี่ย หนีอย่างเดียวแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทำไมเลือดไม่เพิ่มเลยวะ ช่างมันช่างมัน บุกแม่ง เราเลือดเต็ม ขวานหาย อ้าว มันหาของเว้ย ผมก็ไม่มีของเหมือนกัน เอ้ย ชิบหมอย ชิบหมอยแล้ว อะไรฮะ อะไร โอ้ มัน PVP ด้วยเหรอ อะไรฮะ โอ้ บอกแล้วไงว่าผมไม่เก่ง โถ่เอ้ย โอเค ตายตา เฮ้ย นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ฮะกำลังรอ จอนแมปนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ กำลังจะเล่นอีกแล้วนะฮะผม เมื่อกี้นี่แพ้รับค่าไปนะ ไม่เก่งเท่าไหร่อะไม่เก่ง PVP เลย เพื่อนผมมันเทพมาก <laughs> อย่าให้รู้นะใคร โอเค บอกเลย ผมไม่เก่ง PVP เลยสักนิดหนึ่ง จริง ไม่เก่งเลย เดี๋ยวปรับอะไรแป๊บ FOV นะครับผม ไม่เก่งเลยจริงๆโอ้ยต้องไปฝึกมาใหม่ เดี๋ยวผมจะเล่นทุกวันแล้วจะอัพคลิปทุกวันเลย เนี่ยไอ้ Hunger Game เนี่ยจะได้เทพสักที เล่นแม่เลยอะอะไรวะ เดี๋ยว ไทยทีม โอเค บอกเลยผมไม่ โอ้ยอีก1 นาทีครับ ตอนนี้ก็รอนะฮะ กระโดดรอไปเรื่อย 3 2 1พุ่งกระจูด กองอยู่ตรงนี้แล้ว เอาไม่เปิด โอ้ ต้องขุดใช่ไหมขุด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  เฮ้ย เปิดดิวะ เปิดไม่ได้ช่างแม่งไปเลยดีกว่า ฮัลโหลกายไปแล้วจ้า พี่ไปแล้วจ้า นี่ดีแล้ว ไปแล้ว โอ้ยตรงนี้มีกล่องไว้ตรงนี้มีกล่อง เปิดเปิดเอาเปิด โอเค นะ ไม่มีคนตามมาใช่ไหมแถวนี้ วู้เจอของดีเว้ย ไปให้มันหมดเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยซัดหน่อยซัดหน่อยโอ้ golden axe ไปบู๊เลยดีกว่าฮะ ใครจะเอากับพี่ไหม โอ้โหโอ้โหเล่นงี้เลยเหรอ เฮ้ย เล่นงี้เลยเออโอ้ยไม่ทันแล้วไปเลยดีกว่า เฮ้ยอย่าอย่า <laughs> ฮู้ฮู้อีกแล้ว โอ้ย มันจะลุมฆ่ากันเลยเหรอวะเนี่ย เราจะ เราไปดีกว่า รอมา3 นาทีตายแค่ยังไม่ถึงนาทีเลยโถ่เอ้ย โอเค ต่อดีกว่า รออีก1 นาที 45 วินาที โอ้ โคตรเซ็ง ไม่เก่งเว้ย เข้าใจคนประกาศมั้งดิ พี่เพิ่งจะมาเล่นนะจ๊ะหนูน้อย ไม่เก่งเลย โอเคครับแป๊บเดียว 5 4 3 2 2 2ไปแล้ว ไปเลยดีกว่าไปเลยดีเอ้ยเปิดกองสิวะเออเอาไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร โอ้ ของดีไม่มีโอ้โหเอาไปหมดแล้วเหรอ รีบหนีละค่ะ <laughs> ไม่รอเลยมากเรารีบหนีเลยดีกว่าก่อนที่ใครจะเป็นไทยไป ทำไมมันวิ่งช้าลงวะ หลอดเลือดก็ยังเต็มอยู่นะเว้ย เดี๋ยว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 ก็จะเฟิร์คิวแล้ววะแล้ววะเฮ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วเอ้ยแล้วเราค่อยตามมันทีหลัง แล้วก็ซุ่มตัวอยู่ในนี้สักก่อนกันละกันนะ ไม่เอาอะไรมากครับแค่ซุ่มตรงนี้นั่นเอง ซุ่มไว้ก่อนนะ ยังไม่เอาอะไรมาก โอ้ยไม่มีอาวุธเลยอ่ะ เอ้ย เจอกล่องเว้ย ดีมากค่ะ โอ้โห pickaxe ดีดีดี แล้วก็ ชุดเกราะนะฮะ อือหือรอแค่กางเกงแล้วก็จะแม่เป็นไทย อันนี้ stone axe นะฮะ โอเค แล้วก็ เฮ้ยเจอคนนึงว่ะ เจอคนนึงว่ะ เจอคนนึงว่ะ เรารีบรีบรีบเพ่นก่อนไหม ระวังที่มันจะเราจะโดนทำร้ายไปก่อน อึ๊บ บอกเลยเพ่นอย่างเดียวครับ เราจะมาเล่นทำไม ไม่จะเข้าใจผิดสิ เรามาเพิ่งหัดเล่นนะ เรายังไม่เก่งพอที่สำหรับใคร เขายังไม่เอ้ย โอ้โห ใครจะตรงนี้มีบ้าน เข้าบ้านดีกว่า บ้านใครวะ game leader เฮ้ย อาจจะ ไม่มี เฮ้ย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  เฮ้ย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  มันเก่งวะโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็น เพนป่าล่า อย่างนี้ก็ ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ยเฮ้ยมันดักหน้าบ้านว่ะ เชมหอยแล้ว มันจะเห็นเราปะวะ เฮ้ย ไปเลยดีกว่า จัดการเลยดีกว่าฮะ ไปเลย คนอย่างนี้มันต้องจัดการ จัดการไอพี่จัดการเลยจ้า อุ้ย diamond กูเพนแล้วว้ายเพนเลย <laughs> เอ้ย ไม่เอา อย่าเพิ่งซัดมา อย่าเพิ่งตามข้ามานะจ๊ะ โอ้ย ถึงชุดเกาะโซ่แต่ที่ขุดนี่ diamond น่ะ Hello my friend Hello my friend Hello my friend โอ้ยโอ้ยหลบหลบ เฮ้ย อะไรวะ Hello เอา มันวาร์ปได้ Hello my friend Hello my friend Hello อะไรพี่จ๊ะ Hello เอา มันกระตุกว่ะ เออชุเออจุเออจุเออจุเอาเอา เอา เอาเอาเอา เออ โอ้ เหลืออีก10คน รวมผมด้วยก็10คนนะ ที่จริงก็เหลือ9คนนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ ไอ้นั่นอีกแล้วไอ้นั่นอีกแล้ว เพนป่าลาบ <laughs> เพนป่าลาบ ถึงชุดเกาะนี้แต่ชุดเกาะไดเอ้แต่อาวุธไดมอนด์นี่ผมเพนเลยฮะ เฮ้ยมันมาว่ะ เอ้ยผมไม่เอาอะไรมากครับพี่ผมไม่เอา เอ้ยอย่านะผม โอ้โห โอ้ยกระตุกว่ะเอาง่ายๆฮะ กระตุกจริงๆนะครับผม โอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นพอสมควรนะครับ เป็นผมที่เพิ่งหัดเล่นมาใหม่นะฮะ เพิ่งหัดเล่นใหม่เลย ยังฝีมือยังอ่อนหัดอยู่นะฮะ ถ้าผมเล่นไปทุกวันนี้ก็คงจะเก่งขึ้น เป็นระดับหนึ่งนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด sub ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปด้วยนะ นะครับผม ไว้เจอกันครับ Survival Game part ที่2นะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ